สวัสดีครับผมเซลเปรมที่ปรึกษาการขายรถยนต์ TOYOTA ผมประจำอยู่ที่ แอดยูไนเต็ด สาขาลาดพร้าวนะครับ วันนี้เซลเปรมมาแนะนำวิธีการวางเท้าที่แป้นเบรกและคันเร่งในรถเกียร์ออโต้นะครับผมว่าวางเท้าอย่างไรให้ถูกวิธี ขับรถอย่างไรให้ถูกวิธีนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันในคลิปนะครับ แต่ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์และติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วเราไปชมคลิปนี้กันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ต้องขออภัยลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ที่เซลเปรมมาแนะนำในครั้งนี้ ใช้ขามาชี้ที่แป้นคันเร่งและแป้นเบรกนะครับ เพื่อแนะนำนะครับผมก่อนลูกค้าที่จะขับรถทุกๆ ครั้งนะครับ เซลเปรมแนะนำนะครับ ให้ปรับเบาะนะครับ หรือเหมาะสมในการขับขี่ด้วยนะครับผมไม่ให้ขาตึงจนเกินไป หรือหย่อนจนเกินไปนะครับผมและแนะนำให้ลูกค้านะครับใช้ขาขวาข้างเดียวนะครับ ในการขับรถเกียร์ออโต้นะครับผมวางเท้าในระหว่างนะครับแป้นคันเร่งและแป้นเบรกแบบนี้นะครับผมไม่แนะนำให้ลูกค้ายกขานะครับมาเร่ง หรือยกขามาเบรกที่แป้นเบรกแบบนี้นะครับผมให้ลูกค้าวางตรงกลางแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะได้คันเร่งหรือเบรกนะครับ ให้เหมาะสมในการขับขี่รถเกียร์ออโต้ด้วยนะครับผม ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ ถนัดขับรถสองเท้าแบบนี้นะฮะก็เซลเปรมก็อยากจะแนะนำนะครับ ให้ใช้ขาขวาข้างเดียวนะครับ กรณีที่ลูกค้าขับรถสองเท้านะครับเผื่อฉุกเฉินกระทันหันหรือตกใจนะครับผมลูกค้าจะเบรกและเหยียบคันเร่งไปพร้อมๆกันนะครับผมมันไม่ถูกวิธีในการขับรถเกียร์ออโต้นะครับผมเซลเปรมอยากจะให้แนะนำนะครับ ให้ลูกค้าที่ถนัดสองเท้ามาใช้เท้าเดียวนะครับ มาวางที่เท้าตรงกลางคันเร่งและเบรกแบบนี้นะครับ ฝึกให้เป็นนิสัยนะครับ จะได้ชินในการขับรถเท้าเดียวนะครับผมปลอดภัยและถูกวิธีในการขับรถเกียร์ออโต้ด้วยนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับ มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถทักแชทหรือทักข้อความมาคุยกันใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็ขอขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเวียนมาเยี่ยมชมคลิปวิดีโอของเซลเปรมฝากกดไลค์และติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวเซลเปรมหาข้อมูลดีๆ มาฝากอีกนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ